หนูแหม่มสุริวิภาโพสต์รูปภาพในวัยเด็กบังเอิญเหมือนลูกสาวบุญธรรมมาก ซึ่งล่าสุดทางด้านของหนูแหม่มได้ออกมาโพสต์รูปภาพในวัยเด็กของตนเอง แต่กลับบังเอิญหน้าเหมือนกับลูกสาวบุญธรรมน้องแอลลี่อย่างมาก โดยทางด้านของหนูแหม่มได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่ามัมมี่เฟี้ยวกว่าน้องเยอะ สุขสันต์วันเด็กนะลูกนะ เป็นเด็กดี เป็นเด็กที่มีความสุขกับทุกความจริง เป็นเด็กแข็งแรงนะคะ รักแอลลี่นะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าคล้ายกับน้องแอลลี่มากๆ พร้อมกับบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญสุดๆเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ